ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญบางทีก็นำข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่มีความสามารถมีความรู้ที่ติดตัวมาที่ศึกษามาท่านผู้ชมฮะก็เอามานำเสนอร่วมด้วยเลยด้วยเนาะก็ เป็นเรื่องธรรมดาท่านผู้ชมฮะก็ต้องมีการนำเสนอนะก่อนจะหยิบยกเหรียญนั้นมา ประกาศทั้งซื้อแล้วก็จำหน่ายขายประมาณนั้น นี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่แปดท่านผู้ชมฮะ ยี่สิบห้าสตางค์ปีสองสี่แปดเก้าใช่ไหมของรัชกาลที่แปด เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจากเนื้อดีบุก บอกก่อนเลยว่าปัจจุบันวันนี้ สภาพ เก่าๆผ่านการใช้งานแบบนี้เหรียญค่อนข้างจะมีผุเลยท่านผู้ชมฮะเพราะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจากเนื้อดีบุกอย่างที่ทราบกันต่อเนื่องมาว่าเนื้อดีบุกนั้นเป็นเหรียญที่ไม่มีความทนทานเนาะก็จะผุกร่อนง่าย เนี่ยท่านผู้ชมฮะสภาพผ่านการใช้งานดำๆอย่างนี้ปัจจุบันนี้พูดได้เลยนะว่า <laughs> ซื้อขายกันแทบไม่ได้เลยไม่มีนักสะสมนิยมเล่นหามารับต่อ ไปเก็บสะสม อย่างได้หน่อยก็จะเป็นสภาพ ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ก็ยังพอแบ่งปันกันได้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าแบ่งปันในราคา หกเจ็ดสิบ บาทเนี่ยยังแบ่งยากเลย บางบางบางครั้งการทำรายการเนี่ยป.ปลาจะตั้งขายเหรียญละร้อยเอ่ยเลยเอ่ยเนี่ยท่านผู้ชมฮะร้อยห้าสิบเมื่อก่อนขายไม่ได้ฮะขยับมาลงมาเหรียญละร้อยก็ยังขายยากอีกฉะนั้นก็เห็นขายหน้าช่องเนี่ยอย่าคิดว่าป.ปลาขายได้สูงบางบางชนิดราคาอย่างชนิดราคาเนี่ย ส่งต่อเหรียญละร้อยยังส่งยากเลยท่านผู้ชมแต่ก็อย่าเพิ่งถอดใจนะฮะ อย่าเพิ่งถอดใจเพราะว่าอนาคตเดี๋ยวเขาอาจจะหันกลับมาเล่นกันอีกก็ได้เนาะประมาณนั้น ใครมีแล้วช่วงนี้ราคาถูกก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ฮะสำหรับเหรียญปกติธรรมดานะ ซื้อขายกันแทบจะไม่ได้เลยปัจจุบันนี้แต่ท่านผู้ชมฮะป.ปลามี มีอีกชุดหนึ่งที่ซื้อขายได้ขายได้เร็วกว่าเหรียญปกติธรรมดาแบบนี้โอเคไหมฮะ ท่านผู้ชมฮะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่แปด ในเมื่อเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยซื้อขายกันยากนักสะสมไม่รองรับนิยมเล่นหาแต่ท่านผู้ชมฮะ ลองไปสำรวจตรวจดูใครที่เก็บไว้เยอะๆเชื่อว่าบางคนบางท่านมีเก็บไว้เยอะหากเจอรูปแบบผิดปกติแบบนี้ป.ปลาบอกเลยว่า ป.ปลารับซื้อแล้วเชื่อว่าปัจจุบันวันนี้ยังส่งต่อให้นักสะสมได้มีนักสะสมรองรับอยู่ท่านผู้ชมฮะนะ ราคาก็ตามสภาพผิวของเหรียญนั่นแหละ คือปกติธรรมดาเนาะยังขายกันไม่ได้ซื้อกันลำบากขายกันลำบากฉะนั้นลองไปตรวจดูฮะหากพบเจอทั้งสามรูปแบบนี้ป.ปลารับซื้อเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยท่านผู้ชมฮะพร้อมด้วยราคาคร่าวๆเนาะ ท่านผู้ชมฮะโดยปกติธรรมดา เหรียญหมุนเวียนตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะท่านผู้ชมฮะ เอาตั้งด้านก้อยนะอ่าตั้งด้านก้อยหมุนปื๊ดถ้าเจอรูปแบบพระเศียรสลับแบบนี้เป็นเหรียญปกติธรรมดาอ่ะราคาซื้อหายังไม่ได้แรงอะไรกันเลยนะอย่างที่บอกข้างต้น แต่ท่านผู้ชมลองดูเอารูปแบบนี้เนาะ รูปแบบนี้อ่ะลองไปตรวจดูท่านผู้ชมว่าใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่แปดเยอะลองตรวจดูอ่ะเนี่ยแบบเนี้ยตั้งด้านก้อยขึ้นตรวจสอบง่ายๆท่านผู้ชมฮะนะตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วท่านลองหมุนดู หากเหรียญของท่านเป็นรูปแบบพระเศียรเอียงระดับนี้นะอ่ะเอียงระดับนี้เห็นไหมฮะ ปอปารับซื้อ ปอปารับซื้อ หากเป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานปอปารับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะพระเศียรเอียงแบบนี้แต่สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะฮะเหรียญละ หนึ่งร้อยบาท โอเคนะฮะ ย้ำนะว่าราคาเขาปกติธรรมดาเนี่ยก็แทบจะไม่มีราคาซื้อขายแล้วแต่ถ้าใครไปเจอสภาพรูปแบบพระเศียรเอียงสภาพไม่ผ่านการแจ่มๆแบบนี้อยู่นะท่านผู้ชมฮะเอาง่ายๆเนาะปอปารับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาท ชุบอ่าวางไว้รูปแบบพระเศียรเอียง อ่ะต่อมาท่านผู้ชมฮะมาดูเหรียญนี้ ตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วหมุนท่านผู้ชมฮะปื๊ดอ่ะถ้าท่านเจอรูปแบบพระเศียรขวางแบบนี้นะ รูปแบบพระเศียรขวางหากผ่านการใช้งานแล้วก็อาจจะอยู่ในเหรียญที่สองร้อยบาทท่านผู้ชมฮะสองร้อยบาท ตามสภาพบางครั้งก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็มีเอาง่ายว่าเอาตัวเอาเอาตัวหลักๆเลยราคาก็อยู่ที่ถ้าหากผ่านการใช้งานสองร้อยบาทถ้าหากไม่ผ่านการใช้งาน เนี่ยท่านผู้ชมฮะรูปแบบนี้นะไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ เหรียญละสามร้อยบาท อ่ะสามร้อยบาทรูปแบบพระเศียรขวางนะฮะไม่ผ่านการใช้งานสามร้อยผ่านการใช้งานแล้ว เหรียญละสองร้อยบาทโอเคเนาะ หนึ่งร้อย สองร้อย เรามาดูเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ อ่ะใครมีอย่างเงี้ยราคาสูงเลยช่วงนี้นะช่วงนี้ราคาสูงกันเลย พลิกมาฮะท่านผู้ชม ปื๊ด เป็นรูปแบบพระเศียรตรง รูปแบบพระเศียรตรงท่านผู้ชมฮะถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ ปอปาซื้อเหรียญละหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทนะฮะปัจจุบันวันนี้ อ่ะ สำหรับเหรียญที่ ไม่ผ่านการใช้งานทีนี้เราทำทำให้ดูอีกรอบนึงเนาะเพราะว่าบางครั้งทางด้านราคาเนี่ยท่านผู้ชมว่าความสำคัญก็อยู่ที่สภาพผิวของเหรียญเนาะ สภาพผิวของเหรียญเอาละเข้าใจแล้วเนาะเอาตรงนี้ว่า อืมเดี๋ยวดึงตรงนี้กลับมาเพื่อบางที เอฟ ซี ก็ยังไม่เข้าใจเนาะว่า คือราคาเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะจะอยู่ที่คุณภาพผิวของเหรียญด้วยใช่ไหมฮะปอปาอยากทำให้เข้าใจเฉยๆนะอ่ะเนาะถ้าหากเป็นสภาพเอียงแบบนี้ท่านผู้ชมฮะสภาพเอียงผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินห้าสิบบาท สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบประมาณเนี่ยผ่านการใช้งานนะฮะเอียงนะแต่ถ้าเป็นสภาพใหม่แบบนี้นึกออกไหมฮะถ้าเป็นสภาพใหม่แบบนี้ฮึบ รูปแบบพระเศียรเอียงนะสภาพใหม่แบบนี้อ่ะ ปอปาให้เหรียญละหนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นสภาพเก่าเหรียญละ สามสิบ สี่สิบ ก็ว่ากันไปถ้าเป็นสภาพใหม่หนึ่งร้อยบาทเพราะว่าท่านผู้ชมฮะ ค่าของความเอียงนั้นนะราคาเขาไม่สูงนักสะสมเขาเขาไม่นิยมเล่นหากันมากแต่ปะปาก็ยังรับซื้อช่วยโอเคไหมฮะอ่ะเอียง เอาง่ายเลย สามสิบ สี่สิบ ผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งาน หนึ่งร้อย หากขวางผ่านการใช้งานสองร้อยไม่ผ่านการใช้งานสามร้อย รูปแบบพระเศียรตรงท่านผู้ชมฮะถ้าหากเหรียญผ่านการใช้งาน อ่ะถ้าผ่านการใช้งานแบบนี้นะฮะผ่านการใช้งานแบบนี้ เหรียญละ สี่ร้อย ห้าร้อย สี่ร้อยเนาะเอาสี่ร้อย พระเศียรตรงผ่านการใช้งานสี่ร้อย ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละหกร้อยโอเคไหมฮะ นะ สี่ร้อย หกร้อยอ่ะคาดว่านักสะสมทางบ้านคงจะพอเข้าใจลองไปนะท่านผู้ชมฮะลองไปหยิบเหรียญของท่านขึ้นมาดูเนาะหยิบเหรียญของท่านขึ้นมาดูหากว่า แนะนำให้ตั้งด้านก้อยนะฮะจะดูรูปแบบพระเศียรเอียงง่ายพระเศียรเอียงง่ายพระเศียรขวางง่ายพระเศียรตรงง่ายนะฉะนั้นเวลาท่าน ท่านตรวจสอบเหรียญให้ตั้งด้านก้อยขึ้นเอาตั้งด้านก้อยขึ้นนะฮะมีเหรียญแบบนี้หรือว่าเหรียญอื่นๆก็ตามท่านผู้ชมฮะนะลองลองหมุนดู ตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วหมุนปื๊ดถ้าหากเขาเป็นรูปแบบพระเศียรสลับแบบนี้ก็ ไม่มีราคานะโอเคไหมฮะแต่ถ้าท่านตั้งด้านก้อยไว้แบบนี้หมุนปื๊ดมาแล้วเป็นรูปแบบพระเศียรเอียงแบบนี้อ่ะ พระเศียรขวางแบบนี้พระเศียรตรงแบบนี้ ช่องประปายินดีรับซื้อเหรียญของท่านแล้วก็ลองไปตรวจสอบ เหรียญหมุนเวียนชนิดราคาอื่นๆด้วยท่านผู้ชมฮะก็มีข้อแม้กันเล็กน้อยว่า อืมตรงเหรียญที่ลึกนั่นแหละท่านผู้ชมนะตรงนั้นก็พูดไปก็ยาวตรงเหรียญที่ลึกเนี่ย เขาจะพิมพ์มาปั๊มมาในรูปแบบพระเศียรตรงอยู่แล้วฉะนั้นก็ไม่มีราคาในการปั๊มผิดพลาดนะท่านผู้ชมอ่ะคลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่แปด ที่มีการปั๊มผิดพลาดใครมีส่งมานะฮะเนาะ สามสิบ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย สองร้อย ถึง สามร้อย แบบนี้ สี่ร้อย ห้าร้อย ถึงหกร้อยเลยอ่ะเนาะโอเคนะฮะแล้วย้ำนะครับว่ารูป รูปแบบพระเศียรขวางเนี่ยนะสองร้อยอาจจะเป็นสองร้อยห้าสิบ สามร้อยจนไปถึงสี่ร้อยเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคเนาะขอดูกันด้วยตามสภาพด้วยแล้วก็ปะป๋าบอกนะการดูคลิปช่องปะป๋าเนี่ยถ้าหากว่านานไปเราต้องเราต้องมาคุยกันใหม่นะเพราะว่าบอกเลยว่ารูปแบบเนี้ยอาจจะพบเจอกันได้ปัจจุบันนี้เห็นว่าพบเจอได้ง่ายแล้วแล้วเหรียญเหรียญในยุคก่อนๆท่านผู้ชมฮะนะเครื่องจักรที่ผลิตเนี่ยอาจจะ ไม่ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้ฉะนั้นระบบการปั๊มผิดพลาดบางครั้งก็อาจจะมีเยอะฉะนั้นบอกเลยว่า เวลาช่องประปาประกาศรับซื้อไปใครมีให้รีบติดต่อส่งขายได้หากต้องการขายนะถ้าทิ้งช่วงนานแล้วเนี่ยประปาได้เหรียญปั๊มผิดพลาดแม้กระทั่งชนิดราคาอื่นเข้ามาร่วมด้วยมากๆเนี่ย ราคาก็อาจจะตกนะฮะนะอาจจะตกจะไปดูคลิปเก่าๆเลยแล้วจะย้อนอดึงราคาตรงนั้นขึ้นมาค่อนข้างจะลำบากนะฉะนั้นก็ใครดูคลิปเนี่ยดูจบแล้วเนี่ยถ้ามีส่งติดต่อส่งมาเลยนะฮะถ้าทิ้งช่วงไว้นานๆแล้วเนี่ย ทิ้งเวลานานๆแล้วเนี่ยนำเหรียญมาจะมาบอกว่าไหนประกาศรับซื้อราคาเท่านั้นเท่านี้ปะปาบอกเลยนะว่า เป็นเป็นส่วนหนึ่งของทางช่องฮะปะปาว่าถ้าเหรียญเข้ามาเยอะๆแล้วเนี่ยยังไงราคาก็ร่วงท่านผู้ชมนะเพราะเขาพบเจอเยอะเขา อ่าเขามีจำนวนเหรียญที่ส่งนักสะสมพอพอแล้วในช่วงช่วงนั้นฉะนั้นเขาจะ drop ราคาลง ราคาเหรียญไม่มียืนพื้นนะท่านผู้ชมเนาะประกาศประปาประกาศบอกตรงนี้เลยว่าราคาเหรียญโอกาสจะยืนพื้นเนี่ยถ้าเจอแล้วเนี่ยค่อนข้างจะยากนะถ้าเจอตามจำนวนที่เขาต้องการแล้วบางทีแต่ละช่องเอาช่องประปาดีกว่าเนาะมีนักสะสมเขาคอยอยู่จำนวนห้าคนเจ็ดคนสิบคนยี่สิบคนหากประปาประกาศรับซื้อเหรียญแต่ที่ราคาเหรียญหลักๆเนี่ยได้เข้ามาเยอะๆแล้วเนี่ย ประปาอาจจะ drop ราคาลงเพราะว่าอย่าลืมเลยว่าเหรียญบางเหรียญเนี่ยนักสะสมเขาคอยอยู่นะถึงว่าจะประกาศขายทางหน้าช่องก็ตามนั่นคือการประกาศขายอีกอย่างหนึ่งทางหน้าช่องเพื่อมีคนเห็นท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะอ่ะก็ใครมีดูคลิปจบปั๊บก็ลองส่งต่ออ่ะส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาเนาะราคาก็ยังอยู่ตรงนี้ก่อนก็ใช่ว่าจะลงพรวดพลาดหรอกท่านผู้ชมนะเพราะเป็นเหรียญที่ไม่ใช่จะพบเจอกันง่ายๆเท่าใดนะเพียงแต่ปะป๋าจะบอกข้อมูลล่วงหน้าการรับรู้ข้อมูลดีๆล่วงหน้าให้ตั้งตั้งให้ท่านตั้งตัวเนี่ย ตั้งความคิดไว้เนี่ยปะป๋าว่าไม่ใช่เรื่องต้องแบกหามฉะนั้นความรู้ดีๆฮะท่านผู้ชมเก็บไว้เลยนะโอเคเนาะ คลิปนี้ผมปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ